หวังว่าทุกคนจะอยู่ดีมีแฮงเด้อจ้า
สวัสดีจ้า ออกมาเดินเล่น ดูผลที่ได้ ท้องฟ้ามืดเลย ออกมาแป๊บเดียวกำลังจะเดินกลับบ้านแล้วทีนี้ ฝั่งนี้ยังพอสว่างอยู่แต่ว่า ครึ้มมาเลย อาทิตย์หน้าเหมือนฝนจะตกทั้งอาทิตย์ หิมะละลายแล้ว เดินขึ้นสะพาน จะข้ามไปฝั่งโน้น
และนี่ก็เป็นวิดีโอบรรยากาศหิมะตกเพื่อนๆค่ะ เมื่อวานนะคะ หิมะตกหลายหลายติดลบหนาวมากๆเลยค่ะ เดือนเมษานะคะ เป็นเดือนที่คาดหวังสภาพอากาศบ่ได้เลยค่ะ บางเทื่อบางมื้อนะคะ มีสามสภาพอากาศในมื้อเดียวกันเลย ฝนตก แดดออก บางเทื่อก็มีหิมะตก ลูกเห็บตกก็มีค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศในวันถัดมานะคะ หิมะละลายหายไปในพริบตา คือจั่งบ่มีอิหยังเกิดขึ้นมาก่อนเลยค่ะ
นี่คือบ้านพักคนชราค่ะ
ลมก็สิแรงจักหน่อยเด้อหมู่เจ้า ข้อยอยากให้พวกเจ้าได้สัมผัสบรรยากาศไปพร้อมๆกันจ้า
ฝนตั้งเค้ากำลังมาแล้ว
ที่แรกอยู่ทางในบ้านมีแดดออกแม่นบ่ ก็คิดว่าเออไปย่างเล่นดีกว่า พอออกมาได้จักพักหนึ่งมืดตึ๊บขนาดนี้เลย
และนี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า พอกลับเข้ามาบ้าน ก็เป็นอย่างที่เห็นเลยจ้า ท้องฟ้าคือจังสดใสแท้น้อ
เบิ่งเอาเด้อหมู่เจ้า สภาพจิตใจของข้อยตอนนี้คือจั่งถูกตั๋วแหม ตะเว็นกำลังตกดินจ้า งามงามเนาะ รักษาสุขภาพกันนำเด้อค่ะเพื่อนๆ